อันนี้อันนี้สด
เอออันนี้ก็โอเคอะ
โอเคงั้นเอาเลยหลายๆอันก็ได้เพราะว่าเรากินกันเยอะ
สลัดนี้ว่าถูกปะ เดี๋ยวเราจะซื้อไป
ชอบกินสลัดนะเฮ้ย packaging โอเคก็ซื้อเลยอ่ะจริงๆเชื่อเชื่อ packaging ตั้งแต่เกิดเป็นแบบนั้นวะ <laughs> ผักก็ได้แล้วเหลือมันเนี่ยแหละเนี่ย ไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย เซ็งเลยอ่ะ
เออ แต่เราจะเอามันไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็วันนี้ไงแหละแทนที่เราเรียนเรื่องการถนอมอาหารน่ะ
เออใช่ลืมไปเลยอ่ะ
เออแล้วการถนอมอาหารมันมีตั้งหลายอย่างการเชื่อมการดอง
เราจะทำอะไร
การตากแห้งอย่างเงี้ยเราไปทำอะไรแล้วมันทำอะไรได้มั่งเราก็ไม่ค่อยรู้
มันเอาไปทำเละ
<laughs> เออทำอะไรได้มั่งอ่ะ แล้วนี่เครียดนี่เครียดจริงๆนะเนี่ย ไปกันก่อนเถอะเออค่อยคิดเดี๋ยวก็เจอเอง
ขี้บาปว่ะ นี่ไงพวกแบบของไอ้นี่ มากันเถอะปะปะ นี่อะไรอ่ะ นี่ไงก็แบบพวกอาหารที่เขาถนอมแปรรูปมาขาย
เออเออ
คล้ายๆสินค้าโอท็อป
ใช่ใช่ใช่ ถือเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งใช่ไหม
เอออันนี้น่ากินอ่ะเงาะกล้วย ฝรั่งอบว่ะ
เฮ้ยนี่ไงมันเป็นการทำให้แห้งแทน
คุยแต่แบบมันจะ
มันจะเข้ากับมันเราปะวะ
ไม่รู้มันดูโอท็อปปะวะ
แล้วเราห้ามอะไรอ่ะถ้าไอ้กระเตยอยู่คงดีดิ
อันนั้นไง
โอ้ยกำลังตามหาตัวอยู่พอดีเลยก็นี่เออไม่ได้คิดคิดถึงด้วยประมาณนึงแต่ว่าไงแทนเนี่ย
อะไรมาทำอะไรอ่ะ
คืออาจารย์เดี๋ยววันนี้เขาเรียนเรื่องนี้นี่ไงการถนอมอาหารแล้วเราได้โจทย์มากลุ่มเราคือได้มัน เออเราเซ็งอ่ะแก
อันนี้มันมันฝรั่ง
นั่นแหละมันมันทำอะไรได้มั่งอ่ะคือแบบเราดูมาแล้วอ่ะ
มันฝรั่งถนอมอาหารเหรอ
เราคิดว่ามันควรจะทำอะไรได้มั่งอ่ะ
มันไม่ work อะใช้มันสำปะหลังบ้างถ้าเกิดจะถนอม
อ๋อมันสำปะหลัง
มันกินอะไรมั่งอะ
มันเชื่อมตามตลาดอ่ะ
อ๋อมันเชื่อมอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอเออเราอยากเราอยากทำทำยังไงทำเป็นเหรอ
มันเชื่อมมันเชื่อมมันต้องใช้มันสำปะหลัง มัน เนี้ยมันใช้ไม่ได้ คือมันฝรั่งเล
อ้าวเหรอ
อ๋อพวกเลเพราะนั้นทำให้แห้ง โอเค
แต่แกได้กดเชื่อมใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ ก็เดี๋ยวต้องไปแบบ
เราก็งงว่าเนี่ยจะเอามันฝรั่งเอามันแต่ไม่รู้เราไม่รู้ว่าใช้มันอะไรเราเอามันฝรั่งกันสองคนเนี้ย
อ้าวไม่ได้
อันนั้นมันเอาไปเชื่อมมันดูตลกมาก
ตลกมาก
เนาะ
เอาไปเก็บเลยจ้าเอาไปเก็บเลยใช้ไม่ได้
ต้องใช้มันฝรั่งมันอะไรใช้มันอะไรนะ
มันมันสำปะหลัง
มันหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไงต่อทีเนี้ย
ก็เดี๋ยวอยากรู้ปะล่ะ
อยากอยากรู้อยากรู้
เลยจะทำให้ดูปะล่ะ ให้ดูวันไหน
จริงเหรอขอบคุณมากนะที่อุ้ยดีใจอ่ะโอเคงั้นสุดสัปดาห์นี้เราไปบ้านเธอเลย
จริง ใช่
โอเคแทนเตรียมตัวด้วย
ไปบ้านเราถูกเปล่า
ฮะ
ไปบ้านเราถูกเปล่า
ไปเถอะ
ไปไปถูกไปถูก
โอเคเจอกันเที่ยง
เออบ๊ายบาย
สำหรับเทปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการเชื่อมกัน การเชื่อมนะคะ เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาลในอาหารให้สูงขึ้น โดยใช้ความร้อนทำให้อาหารสุก และน้ำตาลจะซึมผ่านเข้าไปในเนื้ออาหาร อาหารจะไม่เหี่ยวย่น และเก็บได้เป็นเวลานาน น้ำตาลเป็นสารถนอมที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ด้วยอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรายการ Limited พาเพลินค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการถนอมอาหาร
Limited Pa Plearn ค่ะ
ซึ่งการถนอมอาหารในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือการเชื่อมใช่ไหมคุณเตย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วการเชื่อมในวันนี้นะคะ เราจะเชื่อมมันสำปะหลังค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบที่สำคัญ น้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร น้ำตาลทรายบริสุทธิ์ หนึ่งพัน กรัม มันสำปะหลังสองหัวใหญ่ ปลอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นพอประมาณ แช่น้ำเอาไว้ กะทิ
ค่ะ เรามาดูการทำวิธีการเชื่อมมันสำปะหลังกันเลยนะคะ
ค่ะ และวิธีทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะนำมันสำปะหลังเป็นชิ้นแบบนี้หั่นแล้วนะ แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็นำมันมาใส่กระทะนะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะกินแค่ไหน อันนี้ก็ คนเยอะก็ใส่เยอะ
ค่ะ หลังจากที่เราเอามันเนี่ยใส่กระทะลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยเทใส่กระทะให้ท่วมมันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยเทน้ำลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการปิดฝารอให้มันสุกนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ปิดฝาค่ะ
ค่ะ หลังจากปิดฝาหม้อนะคะ เราก็จะต้องทิ้งมันสำปะหลังไว้ในเตาสักครู่หนึ่งค่ะ เพื่อให้มันเนี่ยสุก แล้วก็เราจะทำการใส่น้ำตาลในการเชื่อมกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่มันสำปะหลังของเราสุกแล้วเราก็จะนำน้ำตาล นี่ ใส่ลงไปในมันของเราค่ะ
One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open.
ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปในมันแล้วนะคะ เราก็จะทำการนี่เอาพายมาคนค่ะ แต่ว่าอย่าคนมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราทำการคนแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันงวดเข้าซึมในเนื้อมันนะคะ
ค่ะ และการเชื่อมของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช
แล้วต่อนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการถนอมอาหารในการเชื่อมค่ะ
ใช้คำนี้เลยครับคุณผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะในคำนี้เลยค่ะ
โอเค
เราจะให้เขาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติการ
โอเค เรื่องชิมนี้จะบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมเราเป็นเรื่องที่เราถนัดมากจริงๆได้เกิดมาถนัดกับการชิมที่สุดในโลกไหนอะไรกัน
ดูจากตัวก็รู้ค่ะ
<laughs> อันนี้ทำกันนานเองเนี่ยทำเมื่อเช้าเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อกี้
โอเคคือปกติเขาต้องกินกับอะไรกันอะ
ค่ะในการทานมันเชื่อมเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะเอาน้ำกะทิค่ะ มาราดเพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานนะคะ แต่ในขณะนี้เนี่ยเราจะไม่ราดน้ำกะทิค่ะ เชิญค่ะ
ไหนไหนไหนมากินเลยละกันเนาะ
กินเลย
<laughs> ราดก่อนใช่ไหมต้องราดปะ
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องราด
กินแบบไม่ราดก่อน
เออชอบกินแบบราดๆโอเค้
ก็ได้โอ ยอร่อยไหม
อืมคุณผู้ชมอร่อยมากเลยนะคุณผู้ชมตาเหมือนใจยิ่งศักดิ์ไหม <laughs> ยายบอกว่าอร่อยมากจริงเพราะว่าเหมือนกับน้ำตาลเนี่ยมันเข้าเนื้อมากต้อ่งชื่นชมคนทำพวกเธอเก่งมากจริง
ใช ใช่ ใครๆก็บอก
ใช่เพราะว่าคุณผู้ชมครับอยากจะบอกเลยนะครับกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมมากเหมือนขนมหวานของฝรั่งเศสเลยเลยอ่ะ
เหมือนคนขี้โม้เลยอ่ะ
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วก็อืม
มันเชื่อมหรือขนมปัง
<laughs> อย่าบอกว่าเนื้อของเจ้าเขาเรียกว่าอะไรมันใช่ไหม
ใช่
นุ่มมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นไหมอยากกินปลาล่าเอออย่าบอกอร่อยมากจริงขอบคุณมากที่พวกเธอทำให้เรากินนะขอบคุณจริงโอเค
จ้า จ้า
หวังว่าเธอจะชอบใจจ้ะเพื่อนเอม
ค่ะสำหรับรายการ Limited ของเราวันนี้นะคะ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนำความรู้เรื่องการถนอมอาหารเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ
สำหรับวันนี้
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโชคดีครับ
โชคดีค่ะ
หลักการกินที่ถูกต้องตามหลักแล้ว หนึ่ง หั่นพอชิ้นพองาม โอ้ชิ้นใหญ่มาก
มันไม่ใช่
สอง เข้าปาก อูมามิมากคุณผู้ชม <laughs>